ระวังไฟนะ
สาวบ้านไฟจ้า
อ่
เออ
ค่ะ
า
เรื่องนี้ แนะนำตัวทีละคนก่อนดีกว่า
นะคะ
สวัสดีค่ะน้ำหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะเนยค่ะ
ค่ะ เราทั้งสองคนนะคะ ก็เป็นตัวแทนจากบ้านโซ่รักอัคนีค่ะ
character ในเรื่องเล่นเป็นใครอะไรยังไง
ของน้ำหนึ่งรับบทเป็นไฟอาจิมาวาทินวานิชค่ะ ก็คือเป็นน้องเล็กคนสุดท้องของบ้านวาทินวานิชเลยค่ะ character ในเรื่องก็จะเป็นคนแบบ เขาจะเป็นคนใจร้อน ปากไว ปากแข็ง อารมณ์ร้อน
ปากอะไรอีกปากอะไรอีก
<laughs> ทุกอย่างที่เป็นไฟ
ที่เป็นไฟ
ประมาณนั้นค่ะ
พร้อมไหมเลย
พร้อมเผาทุกคนเลยค่ะ
อ่า
ค่ะของเนยรับบทเป็นกะเพราค่ะก็คือจะเป็นลูกของคนงานในเหมืองของพ่อเขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเราโตเงี้ยเราก็อยากจะกลับมาแบบทดแทนบุญคุณมาทำงานช่วยในเหมืองแต่ว่าไม่ถูกกันค่ะคือ
ใช
อ๋อ
เขาร้ายมาเราก็จะแบบใส่คืนทันทีแบบไม่ยอมกัน
่ ใช่ ใส่เข้าหน้าเลยค่ะ
ใส่
<laughs> มีพีซี
แสดงว่าต้นเรื่องคือต้องฟาดฟันกันก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ จะเป็น feel แบบว่า มันจะเป็น mood ความสนุกอีกแบบหนึ่งมี feel ขิงก็ราข่าก็แรงอะไรแบบนี้เธอร้ายมาฉันร้ายกลับฉันก็ไม่ยอมนะอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเห็นจากใน teaser แล้วคู่อื่นพี่ๆเขาแบบดูเป็น feel หวานแต่ของเราก็คือ
ตีกันเลย
feel
ใช่
feel ตับ
หนูเรียกร้องความเป็นธรรมให้ตัวเองได้ไหมคะ
ตับ อ่ะยังไงมาเลยลูก
ช่วยทนุถนอมน้องด้วยนะคะ
ไม่ค่ะ คือในเรื่องที่เห็นนะมันจะเป็นเรียงไทม์ไลน์มาใช่ไหมคะพี่คนอื่นอ่ะเขาบุกป่าฝ่าดงเขาผ่านอุปสรรคต่างๆนานาจนเขารักกันแล้ว แต่ของเราอ่ะใน
อ่า
VTR มันยังเป็นต้นเรื่อง
โน
มันก็จะอาเจียจ้าอาเจียกันนิดนึง แต่ว่าสุดท้าย
อ่า
รักกันแน่
อ่า
แต่กี่โมงอันนี้ไม่รู้ต้องไปรอลุ้นเอาต้องติดตามทางช่อง 7 HD นะคะ
อ่า แสดงว่าจะมีจุดที่ทำให้รักกัน
มีค่ะ
ต้องรอแบบหลายตอนไหมกว่าจะได้รักกัน
โอ้
spoil นิดนึงสิ
หลายตอนไหมเท่าที่แบบว่าเราได้อ่านนิยายแล้วที่แฟนๆเขาได้อ่านนิยายมาแล้วเขาบอกว่าอุ้ยเกือบท้ายเรื่องเหมือนกันนะ
ใช
แต่ว่าไม่ได้ท้ายเรื่องขนาดนั้นค่ะ
่ มันเหมือนมันจะมีแบบจุดเล็กๆเอ้ยนี่รักยังเอ้ยนี่ชอบยังแบบหยอดหยอด
แต่ เหมือนระหว่างทางมันก็จะมีจุดให้แบบอุ้ยได้อมยิ้มได้แบบการจากการแกล้งหยอกอย่างสูใน VTR ก็จะมีจังหวะแบบอุ้ยเอาหน้าไปใกล้ไปแกล้งเขาอะไรอย่างงี้
แสดงว่าก็ยังจะมี moment ฟินๆให้ได้ดูอยู่ใช่ไหมไม่ได้ตีกันให้แบบ
เสิร์ฟอยู่
อย่างเดียว
ใช่ค่ะมีแน่นอนค่ะมีแน่นอนให้ทุกคนได้แบบเอ้ยได้อมยิ้มกันบ้าง
เนยมีอะไรจะพูดไหมคะ
หนูอะค่ะหนูก็ร
เออดู
อบทที่พี่ๆเป้าหาอยู่กันว่าเมื่อไหร่ที่มันจะเป็นบทแบบนั้น
แล้วจินตนาการไว้ล่วงหน้าไหมถ้าเกิดต้องแบบมีซีนน่ารักน่ารักกิ๊กจะ
เออ
อ๋อ
เขินจะอะไรกันไหมอ่ะ
สำหรับหนูคิดว่าเขินค่ะ
อ๋อ
เหมือนพวกเราอะแบบว่าตอนอยู่ในวงใช่ไหมคะก็ทำงานด้วยกันแต่ว่าใน
อืม
part ที่เป็นแบบซีรีส์ที่แบบแสดงที่เข้าฉากแบบว่ากุ๊กกิ๊กกันมันน้อยมากค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเอ้ยครั้งนี้ก็อาจจะมีความเขินด้วยความมันยังแบบว่า
ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ใช่
เป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนสมมติพี่ๆทุกคนมีเพื่อนสนิทแล้วแบบเอ้ยเป็นแฟนกันหรือเปล่า
อ๋อ
ก็จะมีความสมกึกสมกากันนิดนึง
สมมติสมการนิดนึง
คืออะไรอ่ะ
ชอบสับอ่ะ
ที่หลาย ๆ คนรอคอยเพราะว่ามันโดนจับจิ้นมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วอย่างนี้เหมือนแบบ
เออสมัยตอนเป็นไอดอล
มันเป็นจริงเกิดขึ้นยังไงคะ
เป็นซีรีส์เป็นจริงใช่ไหมคะ
ซีรีส์
หรือมีอะไรที่เป็นจริงมากกว่าซีรีส์อ่ะ
ซีรีส์ค่ะ
เอาซีรีส์ก่อน อย่างอื่นก็ค่อยลุ้นกัน
ใช่
หลังจาก
เฮ้ย
เฮ้ยหมายถึงลุ้นรอลุ้นว่าซีรีส์เป็นยั
ลุ้นซีรีส์
อ๋อ
งไง
เป็นไงบ้างคะ
แฟนๆรอคอย moment
ใจไหม
เออ
นี้ อย่างนี้
เราได้เสิร์ฟแล้วอย่างนี้
ก็ถือว่าจาก feedback เนาะคือทุกคนก็ดูแบบดีใจเพราะเหมือนเขามีภาพทิปของเขาในหัวกันมาตั้งแต่แบบว่าสมัยอยู่ในวง
อืมใช่ ใช่
แอบจิ้นแล้วพอเราได้ประกาศซีรีส์ออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีวลีหนึ่งขึ้นมาว่าอุ้ยตอนนี้แบบน้ำหนึ่งเนยเสรี
อืม
อ่า
อืม
เป็นการจิ้นแบบถูกกฎหมาย
แบบภาพไม่ต้องตัดต่อแล้วนะ
อะไรแบบ ใช่
ไม่ต้อง edit แล้วตอน
ไม่ต้องกาวเอง
ใช
นี้มา
แล้ว
่
ได้เลย แสดงว่าแฟนๆจะสมหวังกับซีรีส์เรื่องนี้
ใช่
อืม
ถ้าจาก production แล้วก็แบบจากความตั้งใจของทุกคนแล้วเชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ทุกคนแบบว่าสมการรอคอยค่ะทั้งของเราแล้วก็ของพี่ๆอีก3เรื่องด้วย
อ่า จริงๆแล้วเรื่องนี้เรารู้สึกว่าเราแบบชอบอะไรที่สุดอะค่ะพอเราอ่านเรื่องราวแล้วรู้สึกว่าอุ้ยรักจังเลยเรื่องนี้
อืม
ได้หมด
สำหรับหนูหนูชอบความที่แบบมันมาแบบว่าตีตีกันก่อนค่ะมันไม่ได้มาแบบหวานก่อนเราจะแบบว่า
อืม
เชื่อเฉือนกันก่อนแบบแกล้งกันไปแกล้งกันมาอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆมันก็จะแบบเอ๊ะไปพลิกรักกันตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่พี่ถามว่าเอ๊ะมันจะรักกันไหมมันก็ทำให้ทุกคน
อ่า อ่า
<laughs>
แบบว่าได้ลุ้นว่าเมื่อไหร่ล่ะจุดไหนที่แบบว่ามันจะพลิกแบบความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเราชอบอะไรชอบเขา
เอ้ย
เฮ้ย โอ้ professional ว่ะ
เอาแบบผิวเผินอะเอาแบบผิวเผิน
สาวายยัดเงินมาหรือเปล่าคะเนี่ย ของน้ำหนึ่งก็จะชอบเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนกันค่ะเรารู้สึกว่าตั้งแต่ต้นเรื่องยันปลายเรื่องอ่ะมันมีสิ่งที่ทำให้ทุกคนได้ติดตาม การพัฒนาความสัมพันธ์ของคู่เราไปเรื่อยๆด้วยได้แบบเอาใจช่วยได้อมยิ้มจนวันหนึ่งเขาแบบสมหวังรักกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่ะฝากให้ติดตามเนาะทั้งแฟนๆช่องเจ็ดทั้งแฟนๆที่จะได้ดูทั่วโลกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะ 4elements นะคะ ทั้งดินน้ำลมไฟเลยสำหรับของพวกเราก็จะเป็นตอนโซ่รักอัคนีนะคะ ตอนของไฟนะคะ สามารถรับชมได้ที่ช่อง 7 HD ค่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะโปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆที่เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะรอคอยกันวันนี้มันก็เดินทางมาถึงแล้วแล้วก็อยู่ใน process ของขั้นตอนการผลิตนี่แหละค่ะยังไงก็เชื่อว่าไม่นานเกินรอแน่นอนแล้วทุกคนก็จะได้ระหว่างที่เราดูเรื่องอื่นอะ ตัวละครในเรื่องอื่นก็จะมาโผล่ในแต่ละเรื่องด้วยแบบว่า
อ่า
รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องเราอ่ะเป็นเรื่องที่แบบว่าอยู่ท้ายเป็นเรื่องที่4หรือเปล่าจะแบบคิดถึงหรือเปล่าไม่ต้องกลัวเลยค่ะในแต่ละเรื่องพวกเราจะมีการไปโผล่ว่าแบบแบมแบม
อืม
อ่า
เอ๊ะ
แบบว่าแบมแบม
ว่าแบบ
คนนะลูกเนาะ
ชอบสับมาก
โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
มองตรงตรงหน่อยนะลูก
ฝั่งซ้ายก็หลุดไล่จากฝั่งซ้ายไปเลยลูก
หนึ่งสอง
สาม
โอเคค่ะ